สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะพบกับรุ่งอรุณพยากรณ์เช่นเคยนะคะวันนี้อาจารย์จะพยากรณ์ดวงท่านที่เกิดวันอังคารค่ะโดยคำพยากรณ์จะคลุมเนื้อหาอยู่ตั้งแต่วันที่ สิบหก มิถุนายน ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ การพยากรณ์เป็นการพยากรณ์ดวงทั่วๆไปไม่ได้เฉพาะเจาะจงที่ท่านใดท่านหนึ่งเมื่อท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเข้ามาแล้วก็รับชมรับฟังแต่สิ่งที่ดีๆสิ่งที่ดีต่อจิตสิ่งที่ดีต่อใจสิ่งที่เป็นพลังงานบวกค่ะและถ้าหากว่ามีข้อความตรงไหนที่ทำให้ไม่สบายใจก็ปล่อยเลยไปอย่าเก็บมาคิดอย่าได้เก็บมาใส่ใจ แต่ถ้าหากว่ามีตรงไหนที่พอจะเป็นแนวทางได้เป็นไกด์ไลน์ได้อาจารย์จะยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะคลิปนี้นะคะอาจารย์จะพยากรณ์ในเรื่องการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพแล้วก็มีเลขนำโชคให้ด้วยนะคะ ชาววันอังคารปักนี้จะเป็นอย่างไรบ้างอ่ะมาเริ่มต้นกันเลยค่ะ อาจารย์ขออนุญาตเอาไพ่กองที่ยังไม่ได้พยากรณ์ออกมาก่อนนะคะ การงานของชาววันอังคารค่ะ พลังงานใบแรกเด็กถือไม้เท้าค่ะเด็กถือไม้เท้านี้นะคะจะมีบางท่านที่อยากเปลี่ยนงานอยากย้ายงาน เบื่องานที่ทำอยู่อยากออกไปหางานใหม่นะคะเด็กถือไม้เท้า ใบต่อมาเป็นก้าวไม้เท้าค่ะก้าวไม้เท้านี้คือการรอคอยนะคะช่วงนี้ท่านยังต้องรอก่อนนะคะรองานที่ดีๆรองานที่เหมาะสมหรือรอการเรียกไปบรรจุรอการเรียกไปทำงานนะคะก้าวไม้เท้าเพราะว่าก้าวไม้เท้านี้เป็นคนเก่งเป็นคนที่มีความรับผิดชอบนะคะถ้าเราไปสมัครงานที่ไหนเราไปยื่นใบสมัครไว้เขาจะดูโปรไฟล์ของเราซึ่งน่าสนใจนะคะโปรไฟล์ของท่านน่าสนใจมีความรับผิดชอบอยู่ตรงนั้นถ้าน้องๆเพิ่งจบมาใหม่ๆก็การเรียนดีความสามารถพิเศษมีเยอะมีจิตอาสานะคะ ใบต่อไปค่ะเป็นหนึ่งไม้เท้าหนึ่งไม้เท้าคือความสำเร็จทางด้านหน้าที่การงานการต่อยอดการขยายนะคะไม่ว่าจะเป็นงานส่วนตัวธุรกิจส่วนตัวหรือว่างานเอกชนนะคะงานออฟฟิศงานกินเงินเดือนงานประจำงานรับราชการมีโอกาสที่จะขยายมีโอกาสที่จะแตกยอดมีโอกาสที่จะเจริญเติบโตเหมือนอย่างไม้เท้านะคะไม้เท้าตรงนี้นะคะ ต่อไปค่ะใบสุดท้ายใบสุดท้ายห้าไม้เท้าค่ะห้าไม้เท้านี้ให้เรามาระวังการทะเลาะนะคะการทะเลาะเบาะแว้งการขัดแย้งกันในหมู่คณะ ความคิดเห็นไม่ลงรอยกันนะคะอาจจะมีโครงการมีโปรเจกต์อะไรที่คล้ายๆกันหรือว่าเอามาทำงานร่วมกันเป็นหุ้นส่วนกันอย่างนี้แล้วก็เกิดการทะเลาะมีการไม่เข้าใจกันก็ให้ระมัดระวังตรงนี้ด้วย อาจารย์จะจับเพิ่มนะว่าจะเสียหายมากน้อยอย่างไร จับมาได้ราชาดาบค่ะราชาดาบนะคะก็คือความเก่งความสามารถความเด็ดขาดทางด้านการตัดสินใจค่ะก็ให้ระมัดระวังด้วยนะคะบางครั้งการที่เราเชื่อมั่นในตัวเองมากเกินไปมีอีโก้มากเกินไปเราตัดสินใจไปสิ่งที่เราตัดสินใจอาจจะถูกต้องนะคะแต่ว่าขัดใจกับคนอื่นทำให้คนอื่นไม่พอใจทำให้หน่วยงานนั้นเกิดการแตกแยกนี้ก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ให้ระมัดระวังทางด้านการตัดสินใจด้วยแม้ว่านะคะแม้ว่าท่านจะอยู่ในตำแหน่งหัวหน้าตำแหน่งผู้บริหารหรือแม้ว่าท่านจะเชื่อมั่นว่าสิ่งที่ท่านทำเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะคะคือก็คือค่อยๆคิดค่อยๆแก้ค่อยๆขยับขยายค่อยๆเปลี่ยนแปลงนะคะแล้วสิ่งต่างๆจะดีขึ้นนะคะอย่าอย่ารีบตัดทุกอย่างทันทีทันใดนะคะค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนค่ะเพราะว่าจากหน้าไพ่แล้วมีโอกาสที่จะทะเลาะมีโอกาสที่จะขัดแย้งกันค่ะทางด้านการงานแต่ว่าโดยรวมแล้วดีไหมชาววันอังคารโดยรวมแล้วดีนะคะมีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จทางด้านหน้าที่การงานมีโอกาสที่จะเจริญรุ่งเรืองถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงดีๆทางด้านการงานสำหรับชาววันอังคารนะคะอาจจะมีการทะเลาะการขัดแย้งกันบ้างถือว่าเป็นเรื่องปกติของการทำงานเป็นเรื่องปกติของคนส่วนมากคนหมู่มากที่อยู่ร่วมกันค่ะ ต่อไปอาจารย์จะดูทางด้านการเงิน พลังงานใบแรกนะคะ Queen of Wands ราชินีไม้เท้าค่ะแล้วก็ The Hierophant พระสังฆราช Wheel of Fortune Knight of Wands การเงินของชาววันอังคารนะคะการเงินของท่านดีมากค่ะตั้งแต่ใบแรกเลยราชินีไม้เท้านะคะราชินีไม้เท้าคือเงินงานมาด้วยกันนะคะทำงานแล้วได้ได้รับสิ่งที่ตัวเองทำได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าเป็นการลงทุนลงแรงที่คุ้มค่าเกิดประโยชน์นะคะเนี่ยการเงินดีมากค่ะเพราะว่าเงินกับงานมาด้วยกันใบต่อมาเป็นพระสังฆราชพระสังฆราชเป็นไพ่พระก็จริงนะคะแต่ว่าพระสังฆราชเป็นพระที่มีตำแหน่งใช่ไหมคะเป็นพระที่ยังมีเครื่องแบบยังมีอะไรที่หรูหราอยู่นะคะก็ถือว่าการเงินของท่านดีค่ะร่ำรวยมีผู้หลักผู้ใหญ่ดูแลมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การอุดหนุนค้ำจุนช่วยเหลือ ใบต่อมาค่ะเป็น Wheel of Fortune Wheel of Fortune นี้เป็นโชคเป็นลาภทางด้านการเงินเลยนะคะ ถ้าท่านไหนทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์บ้านรถที่ดิน มีโอกาสที่จะได้เงินก้อนโตๆก้อนใหญ่ๆเข้ามาค่ะ ใบสุดท้ายเป็นอัศวินไม้เท้า อัศวินไม้เท้านะคะ อยู่ในวัยของวัยหนุ่มวัยแข็งแรง ถ้ามองทางด้านการเงิน ท่านมีโอกาสที่จะหาเงินสร้างเงินได้เยอะตามพลังตามความสามารถที่ท่านมีนะคะ ก็คือท่านมีความสามารถมีพละกำลังเยอะนะสามารถทำงานได้นะคะ หาเงินได้ เพราะฉะนั้นเรื่องเงินเรื่องงานในช่วงนี้ไม่มีปัญหาไม่ติดขัดไปได้ดีไปได้สวยค่ะ ต่อไปอาจารย์จะดูทางด้านความรักนะคะสำหรับคนโสดก่อนค่ะ พลังงานใบแรกนะคะ คนโสดนะคะ ขึ้น Knight of Pentacles คนโสดช่วงนี้นิ่งค่ะ ความรักแฮงแมนค่ะ เครียดค่ะ คือเข้ามาแล้วก็ไม่มีความสุขแล้วสุดท้ายนะคะห้าถ้วยค่ะ คนโสดนะคะ ถ้ามีคนเข้ามาอย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรนะคะ โอกาสที่จะผิดหวัง โอกาสที่จะเสียใจมีเยอะนะคะ หรือไม่ก็เข้ามาแวบๆแล้วก็หายไปทำให้เราคิดถึงทำให้เราเครียดทำให้เราเสียใจอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคนโสดในช่วงนี้อยู่นิ่งๆไว้ก่อนค่ะ อยู่แบบโสดๆอยู่อย่างมีความสุขแบบที่ท่านเคยมีนั่นแหละดีที่สุดแล้วค่ะ ต่อไปอาจารย์จะดูสำหรับคนที่มีคู่สถานภาพไม่ชัดเจนนะคะ ใบแรกค่ะขึ้นสามดาบค่ะ ใบต่อมา The Chariot ค่ะ แล้วใบสุดท้ายหนึ่งเหรียญค่ะ คนที่มีคู่สถานภาพไม่ชัดเจนใบแรกสามดาบขึ้นมาเลยค่ะ ความเสียใจ ความเศร้าโศกเสียใจ ผิดหวังอกหัก ถูกแทงข้างหลังนะคะ ใบต่อมาเป็น Chariot Chariot ก็คือการเดินจากกัน Chariot นี้เป็นไพ่ของขุนศึก เป็นไพ่ของการออกรบ ถ้าทางด้านความรักก็คือพร้อมที่จะเดินจาก พร้อมที่จะเดินหนี สุดท้ายเป็นหนึ่งเหรียญ หนึ่งเหรียญก็คือว่านะคะ อาจารย์จะตีความหมายสองอย่างนะคะว่าเมื่อท่านเลิกรากันไปแล้วท่านมีโอกาสที่จะกลับมา กลับมาเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆด้วยกันนะคะ และอีกความหมายหนึ่งก็คือต่างฝ่ายต่างไปเริ่มต้นใหม่ ซึ่งการเริ่มต้นใหม่นี้เป็นสิ่งที่ดีสำหรับทั้งสองท่านอาจารย์จะขอจับดูอีกครั้งหนึ่งว่าหนึ่งเหรียญนี้คือการกลับมาหรือการจากไปนะคะ อาจารย์จะดูนะคะว่าคือการกลับมาหรือจากไป ได้แปดไม้เท้าค่ะ แปดไม้เท้านะคะ หมายถึงการกลับมาหากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่เลิกรากันไปหยุดความสัมพันธ์ไปแล้วนะคะ มีโอกาสที่จะกลับมาหากัน แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ ก็ให้ระมัดระวังหน่อย เพราะว่าหนึ่งเหรียญ หนึ่งเหรียญเป็นอะไรที่มาแบบรวดเร็ว มาแบบแป๊บๆ มีโอกาสที่จะมาแล้วก็ไปอีก ก็คือคืนดีกันแล้ว แล้วก็มีโอกาสที่จะจากกันอีกครั้งนะคะ ตรงนี้ก็ให้ทำใจไว้ด้วย ถ้าหากว่ามีการกลับมานะคะ มีอะไรพอเคลียร์ก็เคลียร์ มีอะไรที่พอจะพูดพอจะคุยกันตกลงกันก็ให้ชัดเจนค่ะ ต่อไปอาจารย์จะดูสำหรับคนที่มีคู่สถานภาพชัดเจนนะคะ ใบแรกค่ะขึ้นราชินีถ้วย ใบที่สอง Death ใบที่สาม The Empress นะคะ คนที่มีคู่สถานภาพชัดเจนนะคะ ความรักของท่านนะคะ ใบแรกราชินีถ้วย ราชินีถ้วยก็คือความรักที่รอคอย ไม่ว่าจะอยู่ห่างไกลกันแค่ไหนนะคะ ท่านชายถ้าท่านมาดูดวงตอนนี้นะ ท่านถือว่าท่านโชคดีมากค่ะ ท่านได้ คนรักที่เป็นแม่บ้านแม่เรือน เป็นคนรักที่มีความเมตตาอ่อนโยนจริงใจรอคอยตลอดเวลา ถ้าท่านเป็นท่านหญิงท่านมาดูตรงนี้นะคะ ท่านเปิดไพ่ตรงนี้ ท่านเห็นราชินีถ้วยก็บอกเลยว่า ท่านจะเจอท่านชายหรือคู่ชีวิตของท่านคนรักของท่านน่ะ เป็นคนที่เข้าใจคนอื่นนะคะ มีความละเอียดอ่อนเข้าใจผู้หญิงค่ะ ใบต่อไปเป็นเดทนะคะ เดทนี้นะคะ อาจจะเคยบางคู่นะ อาจจะเคยเลิกกันไปแล้ว มีปัญหากันจบสิ้นไปกันไปแล้ว แต่ก็กลับคืนมาคืนดีกัน เมื่อกลับมาคืนดีกัน ปัญหาต่างๆจบสิ้นอย่างแน่นอน เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดี เริ่มต้นชีวิตที่สดใส เพราะว่าใบสุดท้ายคือ The Empress นะคะ The Empress นี้ถ้ามองทางด้านความรัก ความสุขสมบูรณ์ ท่านไหนที่แต่งงานแล้วอยากมีลูก อยากได้ทายาทสืบสกุล ท่านมีโอกาสตั้งครรภ์นะคะ เพราะว่า The Empress นี้เป็นไพ่ดี เป็นไพ่ของความสุข เป็นไพ่ของความสมหวังที่ท่านอยากได้อะไรแล้วท่านจะได้ ถ้าเป็นท่านหญิงนะคะ ท่านมีโอกาสได้ตำแหน่งคุณหญิงคุณนายแล้วนะคะ หรือไม่ก็เจอเนื้อคู่ที่ดีมาก เขาจะดูแลท่านอย่างดีนะคะ ท่านจะมีความสุข ถ้าท่านเป็นท่านชายก็ท่านก็ถือว่าโชคดีเหมือนกัน ถ้าได้ The Empress เข้ามานะคะ เพราะว่าท่านหญิงที่เป็นเนื้อคู่ของท่านก็เป็นผู้หญิงที่ใจดีเมตตา เขาจะดูแลทั้งฝ่ายท่านฝ่ายญาติ คือคนเราแต่งงานเป็นครอบครัวนะคะ เราก็จะมี ญาติเพิ่มขึ้นมา ญาติฝ่ายภรรยา ญาติฝ่ายสามีอย่างนี้ใช่ไหมคะ เขาจะดูแลดีมากค่ะ สำหรับคนที่ใช้ชีวิตร่วมกันแต่งงานกันแล้ว ถ้ายังไม่ได้แต่งมีโอกาสที่จะแต่งงานนะคะ คนที่มีคู่สถานภาพชัดเจนค่ะ ถือว่าเป็นดวงดีทางด้านการแต่งงาน ต่อไปอาจารย์จะดูเกี่ยวกับสุขภาพค่ะ สุขภาพนะคะ ใบแรกขึ้น Justice ใบที่สองขึ้นแปดดาบ แล้วก็ใบสุดท้ายค่ะ Seven of Pentacles เจ็ดเหรียญค่ะ สุขภาพของชาววันอังคาร ระวังปวดหัว ปวดตานะคะ เป็นสุขภาพที่เกิดจากการคิด การเครียด ปัญหาที่เคยสะสม ปัญหาที่รุมเร้า บางท่านอาจจะเคยเจอปัญหาเรื่องคดีความ เคยเจอปัญหาเรื่องเอกสารสัญญาต่างๆที่มันผิดพลาดไปนะคะ พอเจอปัญหาแบบนี้ท่านก็รู้สึกว่าเครียดนะคะ ปวดหัวนะ ปวดหัวปวดใจ บางครั้งรู้สึกว่าเราถูกหลอก เราก็เลยเสียใจกับตรงนั้นนะคะ นี่เป็นปัญหาต่อสุขภาพของท่านค่ะ สุดท้ายเป็นเจ็ดเหรียญ เจ็ดเหรียญก็คือการปวดคอ ปวดไหล่นะคะ หรือปวดขาเนี่ย แต่ว่าโดยรวมแล้วสุขภาพของท่านไม่ได้ย่ำแย่จนเกินไป เป็นสุขภาพที่ถือว่าแข็งแรงนะคะ แต่ว่าอาจจะมีอาการที่เข้ามาบ้างในบางครั้งปวดหัวปวดตามึนหัวหรือว่าปวดคอปวดไหล่นี้อาจารย์ถือว่าเป็นสุขภาพที่เกิดขึ้นได้กับทุกๆคนค่ะ ต่อไปมาดูทางด้านโชคลาภ พลังงานใบแรกนะคะขึ้นหกดาบค่ะ Six of Swords ใบที่สองนะคะ Strength สุดท้ายค่ะเจ็ดถ้วยค่ะ โชคลาภนะคะ ชาววันอังคาร เสี่ยงได้นะ แต่อย่าซื้อเยอะนะคะ เพราะว่าหกดาบนี้นะคะ เป็นการผ่านพ้นปัญหาอุปสรรค ก็คืออาจจะมีโชคมีลาภตรงที่ว่าถ้าเราเคยเจอปัญหา เคยล้มเหลว เคยมีอุปสรรคต่างๆในชีวิตตอนนี้มันเริ่มผ่านไป ก็คือถือว่าเป็นโชคเป็นลาภทางด้านจิตใจนะคะ ใบต่อมาเป็น Strength Strength นี้ก็ยังไม่ใช่ไพ่เงินนะคะ แต่เป็นไพ่ที่บอกว่าท่านจะมีความสุขสมบูรณ์ มีความพร้อมในชีวิตเพิ่มมากขึ้น ใบสุดท้ายเป็นเจ็ดถ้วย เจ็ดถ้วยนี้นะคะ ก็เหมือนถ้วยแก้วแหวนเงินทองที่ท่านมีโอกาสที่จะคว้า แต่ยังคว้าไม่ได้ แต่ท่านมีโอกาสไหม มีโอกาส เพราะฉะนั้นถ้าถามหาโชคหาลาภแล้วอาจารย์ว่าท่านมี แต่ว่ายังไม่เยอะ ถ้าจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอย่าได้เสี่ยงเยอะเกินไปนะคะ เพราะว่ายังไม่มีไพ่เงินขึ้น แต่มีไพ่ที่บอกว่าท่านมีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภ มีข่าวดี มีดวงดีเข้ามาค่ะ ต่อไปอาจารย์จะดูสำหรับเลขนำโชคนะคะ ชาววันอังคารเลขนำโชคสำหรับท่านมีตัวไหนบ้าง เลขนำโชคสำหรับชาววันอังคารนะคะ ใบแรกค่ะ Devil ค่ะ เป็นเลขหนึ่งกับเลขห้านะคะ ใบต่อมาเป็น The World The World เป็นเลขสองกับเลขหนึ่ง และสุดท้าย The Hermit เป็นเลขเก้าค่ะ เลขนำโชคสำหรับชาววันอังคารนะคะ ตั้งแต่วันที่สิบหกถึงวันที่สามสิบมิถุนายนนะคะ มีเลขหนึ่งเลขห้า เลขสองเลขหนึ่ง แล้วก็เลขเก้าค่ะ ต่อไปอาจารย์จะดูไพ่แนะนำนะคะ จากไพ่ออราเคิลว่าไพ่ออราเคิลจะแนะนำท่านว่าอย่างไรบ้าง ไพ่ Oracle นะคะ พลังงานใบแรกค่ะ impartiality นะคะ impartiality นี่คือความอดทนนะคะไพ่จะแนะนำว่าให้มีความอดทนอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจในเรื่องใดเรื่องหนึ่งเร็วเกินไปนะคะ ให้คิดให้พิจารณาดีๆค่ะ อย่างถ้ามี คนมาชวนไปทำงาน หรือว่าคนมาชวนไปลงทุนทำนั่นทำนี่ก็ให้คิดก่อนนะคะ อย่าเพิ่งตัดสินใจ หรือถ้าหากว่ามีปัญหากับคนรักก็ให้อดทนไปก่อน หลายอย่างหลายอย่างคงต้องใช้เวลาอย่างนี้นะคะไพ่เตือนในเรื่องการตัดสินใจค่ะ ให้คิดพิจารณาให้รอบคอบ ให้มีความอดทนอย่าตัดสินใจอะไรเร็วเกินไปค่ะ ใบต่อไปนะคะ creation นะคะ creation นี้เป็นไพ่ของความคิดสร้างสรรค์นะคะ ท่านมีจินตนาการมีความคิดสร้างสรรค์ มีไอเดียที่แปลกใหม่ สามารถนำไอเดียนั้นมาเป็นช่องทางในการพัฒนาตัวเอง มาเป็นช่องทางในการทำมาหากินได้นะคะ ไพ่บอกว่าให้นำความรู้ความสามารถที่ท่านมี ที่ท่านมีไม่เหมือนคนอื่นนะเป็นสิ่งที่พิเศษพิเศษ เป็นฟ้า เป็นพรสวรรค์ เป็นเทวดาให้มานะคะ เอามาใช้ค่ะ ใบสุดท้ายนะคะ growth นะคะ growth นี้เป็นความเจริญเติบโตนะคะ ดูจากรูปพืชพันธุ์ธัญญาหารตรงนี้นะคะ เริ่มงอกราก เริ่มออกหมากออกผล มีใบแตกยอดสวยงาม ก็คือไพ่ก็จะบอกว่าช่วงนี้นะคะ ชีวิตของท่านกำลังดี ปัญหาต่างๆผ่านพ้นไปนะคะ ท่านจะมีความเจริญรุ่งเรือง ท่านจะพบสิ่งดีๆในชีวิตนะคะ ถือว่าเป็นช่วงดีๆที่ท่านกำลังได้รับเป็นสิ่งดีๆที่จะเข้ามาในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน ความรักนะคะ บางสิ่งบางอย่างอาจจะเจอปัญหาในช่วงนี้นะคะ แต่ว่านะคะ ถ้าโกรธขึ้นมา ไพ่ใบนี้ก็จะบอกว่าไม่นานปัญหาต่างๆจะจบจะสิ้นไป ท่านจะได้รับข่าวดีค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังคะ ก่อนที่จะจบการพยากรณ์ อาจารย์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ ท่านที่ติดตามอาจารย์อยู่แล้ว อาจารย์ขอขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ